นี่เลยพ่อ
ลุกเลยป้า
ลูกมันคนจน
เอาอีกแล้ว
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
โอ้
อาได้กระดาน
นับวันยิ่งจนแท่นอ
มนแคนมาแล้วพี่มนแคนมาแล้ว
ขอพรหลวงพ่อช่วยที
มนแคนมาเอง
อ้าว
เอาล่ะโอเคครับผม
แก
ขอบคุณครับ
มา
คงไม่รู้ชื่อ
อำเภอภาชี
ขนลุกเลย
เอา
โอ้โห
จะไปมาไหม
อ้าวมนแคนไปไหนวะไม่ได้คลิปเลย
อ้าว
อะไรวะ
ต้องหยุดก่อน
ปิดอีหยัง
อะไรวะ
ฮะ
ป้าก็มาตั้งเดินหนีแล้ว
หมดแค่ทำงาน
อะไรของมนแคนวะเนี่ย
เห็นแต่ก้อนขี้เมฆมานี่
อ่ะ อุ้ยยุง อาทิตย์ไปเอาเขียดมาให้ป้าเต็น
ให้ไปแล้ว
ไหนเขียด
ให้ลุงไปแล้ว
องอึงอ่าง
ให้แล้ว
อยู่ตรงไหน
คนเอาไปปล่อยแล้ว
ปล่อยลงสระแล้วยาย
โอเค โอเคโอเค กับอันนั้นอันปลูกเลยเด้ออัน
นี่ไปซื้ออะไรป้า
ไม่รู้เขาไปกันไหนกันไม่รู้เขาแยกย้ายกันไปแล้วก็มาเบิกกับป้ามาก็มาเบิกกับป้าใครวะเนี่ยเขาไปซื้ออะไรกันวะ
เดี๋ยวเขาเบิกเดี๋ยวเขาเบิกเหรอ
มันมีอัน ขิงอันเต้นขิงหัวนะเอามาปลูกแล้วอยู่กับเขียดหั่นน่ะ
ฮะ เอาเจ้ามานำมายายบริการในการปลูกผิงน้ำเอาให้
เออ ขิงชิเลยนาทีขิงนะ กับเขียดนะ
เดี๋ยวปลูกผิง
ขิงไม่ได้เห็นนะกูเห็นตะเกียบ
เห็นอยู่หัวขาวๆอ่ะ
เออนั่นละปลูกเลย
เห็นอยู่ป้า นี่ถุงแยงอะไรถุงแยงอะไร
ขิงปลูกเลยนะมัน
น้องพลอย วันนี้นอนกับพี่น้ำมนต์หรือเปล่าบ้านกับพี่น้ำมนต์ไหม ไม่ได้ชุดมา
ชื่อเอา
สร้างว่าในบ้านเนี่ย
ชื่อเอาบอกเลย
หยุดตั้ง3-4 วัน
ชื่อเอามาเลย
อาหารซื้อให้แม่ซื้อให้ แม่ไม่ให้นอน่
แม เอาไปมาแม่
ส่วนแม่นอนหมดแล้วน้องพลอยเอ๋ย
น้องพลอยอย่างนี้ก็เลื่อนเปิดเทอมสิ
4 วัน
เลื่อนเปิดเทอมไหม
หยุด4 วัน
เลื่อนเปิดเทอมไหมอ่ะที่กกตูมอ่ะนะ
หยุดเหมียวมีเสือมาเฝ้าเลยตอนเนี้ย
ฮอน
อ้าวเปิดวันที่7เหมือนเดิม
โอ้ดูยาคำใส่ดิมักกะทิน อยู่ที่ใดก็บ่แพ้มาเอากูเงินหลายหลาย
เห็นไหมก็คือ
เดี๋ยวกับข้าวเขา ผู้ใหญ่บ้านเก่าเขาจะเอามาเออ
กำลังมากำลังมากำลังมาเพราะโทรแกโทรมาเมื่อกี้
มีเห็ดมีฮอนมีอะไร
เพราะว่าแกโทรมาอยู่เมื่อกี้แต่ว่าพี่ทีว่าเดี๋ยวโทรเอง
เออ
พี่ทีโทรหรือยัง
ฮะ
โทรหาแม่แม่ออฟหรือยัง
อยู่ดู
เดี๋ยวแกโทรมาเมื่อกี้
อืม
ตกกล้าหรือยังดำนานี่ยังค่ะยังไม่ตกกล้าเลย
เออตกข้าได้เลย นั่นแหละ
พ่อดำเด้อพ่อดำเด้อเจ้าเด้อ
โอ้นั่นไงเขียด
มาดำหน้าได้บาท จะได้มาดำหน้าได้บาทเด้อ
น้ำตาไหลแล้วไปแอบร้องไห้อยู่
มันอุดมสมบูรณ์จริงๆ
อยู่ที่นู่นนะมันเข้าฝ่ามือนี้อันนี้มันโอ้โหอลังการงานสร้างเลยนะคะ
ร้องไห้
อย่าเว้า
แอบไปร้องไห้ตรงนู้น
บอกว่าอย่าให้พูดว่าอลังการนะ
ใช่ เอ้ยมันเหมือนไม้หนีบ หันใจแรงก็ไม่ได้ อันนี้เรา
ลุงคิงนะปลูกเด้อลุง คิงนะค่อยเอามาให้ปลูกเลยเด้อ
อิสระ
ปลูกหลังบ้านหรืออะไรก็ปลูกไป
โอ้ลุง
มือใหม่พูดแล้วเนาะ
ดังก็ได้ร้องเพลงก็ได้ไม่มีใครด่า
นี่ร้องไห้อยากมาหาพี่โอม
สบาย
เย็นๆค่ะแม่
น้านองนะปลูกให้แกก็ได้
พี่
อะ
3 วันนะลูกย่าน่ะ
แอนปลูกให้ก็ได้
ผมไม่ได้ชุดมาเลยป้าไปซื้อเอาเนี่ย
นอนเนาะ ก็เราก็จะได้มาดำนาแล้วเที่ยวหน้าก็ลูกกบออกก็
พังโคนเนี่ย เอามานอนเนี่ย อยู่ตั้ง 3-4 วันคุยกันแล้วบอกว่าไปกลับก็เลยไม่ได้เตรียมมาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาเนี่ยมานอน
สารสวิงไว้แล้วก็จะมาซ่อนลูกกบแล้วก็ ซ่อนอะไรนะเนี่ยวแล้วก็แมงดา
ใส่เสื้อผ้าพี่โอมก็ได้ไม่ยากเลย
ไม่ต้องซื้อป้าก็ใส่จะซ่อนเอง
ไม่ใส่ก็ได้น้องพลอยบอก
3-4 มื้อ
ว้าจะให้ร้องไห้เลยเว้ย
ผักก็อุดมสมบูรณ์มาก็แม่ผู้ใหญ่เอาตำมะละกอมาก็กินเลยนี่ผัก
เอ้ ย ร้องไห้แล้ว
โอ้ 3-4 มื้อจังเมื่อ
เขาจะให้นอนอยู่นี่ไม่นอนไหนจะได้เจอน้ำมนต์ไหม
ก็มีเยอะแยะ นั่นแหละอุดมสมบูรณ์แล้วก็
หยุด4 วัน
น้ำใจแถวนี้ก็
น้ำมนต์เจอไหม ฮะ
ยังอยู่บ้าน
ดีมากนะคะเรากลับ
จะไปเจอน้ำมนต์ไหม
เกม
เข้าไปก็เจอกันลงสม
อ้าวคือฮ้อนแต่ว่า
แล้ว
ฮะ
เกมส่งไลน์ให้พ่อก๊อฟหน่อยให้ก๊อฟหน่อย
เขาจะโต๊ะกลางแต่ว่าเห็ดที่เพิ่มผักซะก่อน
โล
มาดำดำห้าวนั่นแหละ
น้องพลอยจะร้องไห้แล้ว
น้ำมีตลอด
ป้าคำใสถึงว่า
ตอนเกี่ยวกันยังมีแล้วแถวนี้
ป้าแตนบอกให้นอนไม่นอน
เดี๋ยวผมส่งไปให้ครับ
เพราะนั้นไปลง
อยู่แล้วมันเจริญ
ที่ร่องเขาอ่อนเขาขอของหอมมะลิ
เหมือนกับว่าเขาอ้าแขนรับเราเนาะ
เดี๋ยวให้ผมส่งให้ส่งไลน์ให้
ใช่
นั่นแหละเหมือนเขาอ้าแขนรับเราก็ดีใจมากเลย ทำอะไรไม่ถูกขาสั่นหมดเลยนะ มาอยู่ตรงนี้
ความในใจป้าคำใสนะครับ
กินโทใช่ไหมลุง
ป้าคำใส
ลุงเขาจะทำเพิงนะจะปลูก ที่พักพิง ทำเพิงมาแงนค่ะ
ไม่ใช่อยากดูที่ลุง
มาไกลมาก
ลุงเขามาตอกลงหลุมเป็นหยัง
ปกติป้าไม่ค่อยออกพื้นที่เนาะ
บอตอกเยื่นไปเป็นเตา
แต่อยาก
เขาอยากมาดูว่า
มุดอ่ะ จับระดับอ่ะ
จะมาดำนาช่วยลุง
ตอกขอบ
ยังไงดีนะ
แล้วเอาเชือกเขียวขึงแล้วก็
นั่นแหละก็จะมาดูนาว่าที่
ดิ่งระดับลงไป
แม่กับลูกเจอกันแล้วหน่อย
นั่นแหละ
ป้าไม่มีน้ำแข็งเหรอ
ฮะ
น้ำแข็งไม่มีเหรอ
ก็คิดว่าเนาะ
มีในรถ
เอาที่เทพื้นนะที่เทระดับนะ
รถแม่มาต่อยเขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ๋อรถเหรอ
มาแล้วปานนี้คือเห็นรถเมเดย์แล้วนะหรือว่าตายายลายวะ
ถ้าอย่างนี้นะป้าแตน คันนานี้ก็ปลูก
โอ้นั่นไง
มะข้าวโพดก็ได้ นะคันนาเราเนี่ย
คอยซื้อผักบุ้งมาปลูกยาย
โอ้ไม่ต้องบอกแล้วเขตกิจอยู่กับลุงนี่ยายสาย เจ้าไม่ต้องบอกแล้วดอก มีแต่เจ้านั่นแหละสิมาเฮี้ยนน้ำเล่านะ
พันหน้ามิได้หยานี่เปียเรียกง่วง
ที่นี่วิวดี
ลุงอันนี้เอาปลามา ลุงป่านั้นเขาปล่อยบ่ เขาปล่อยป่าอยู่บ่สระนะ
ไปอีกหน่อยก็เป็นหนองบัวขนาดใหญ่
ไป
เอาลงเป็นห้วยอย่างนู้น
น้องบัว
ไปบ้านเก็บบัว
เก็บบัวเก็บไม่ได้ปิง
ฮะ
ปิง
บ่มีดอก
บ่มีสติ
นี่
ไม่ต้องรอ
คนเดียวคนเดียวเลยเรา
คือเร็วเล็งเส่งอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเขาปักหมุดป้า อันนี้ mark อันนี้ mark ไว้เฉย ตีพื้น
หมักไว้
ตีพื้น
ตัวใดล่ะ นี่บอก เขาใส่ทั้งเบิดเท่าใด
เอาสี่ต้นแปด
หามาอีกไหม
ขอบคุณแอดมินกัปตันด้วยนะฮะ
ชวนมันนะนั่นก็มันงามบ่
ยายรองครับคืนนี้นอนไหนครับ
คืนนี้นอนอยู่ที่กกอกค่ะ
อ๋อจะกลับ
เอาเขียดมาส่ง เอาอะไรมาส่ง เอาอาหารที่ลุงไม่เคยกินนะ
ตามอีกที่
อากาศดีไหมใหญ่
มาดอกน่ารักเนาะ
อากาศดีไหม
ก็ เนาะ
ดึงเส้นนี้กับเส้นนี้เลย
ว่าว่าได้ก็ให้ว่านี่ละ
กันได้ทุน กลางมัน
เฮ้ยปวดลงเม็ดแล้วอ่ะ
ขัดกันนี่ กลางมัน
ใช้นะคะ ไปมาก็จะได้เข้ามา
พยายามคือจะว่ามันกับแบบ คือหนามันจะแห้งถ้าใส่ข้าวขอจะสวย เจ้ามะลิ ข้าวหอม
สวัสดีค่ะ บอส
นี่ป้ารองเป็นไงบ้างคะป้ารอง
สบายดี
สีสันสดใสเหมือนดอกไม้
มาส่งเขียดซื้อได้คน
มาชงเขียดกับชงอันนั่นขิงเงาหนึ่งก็เอามา
เอาขิงเงานึงมากับเขียดนะ
เออเอามาโลดแล้วคำอยากให้มาสองโต๊ะก็สิเอามา
ดอกท่านแต่ว่าทั้งหัวเจ้าคืองามแต่ยาย
เขียดสองโต๊ะเขาก็สิเอามาได้เดี๋ยวนี้
เขาสิป่นกินให้เขียดสองตัวกินได้เป็น10พุ่นเด้อเพราะว่าเขาป่นน้ำหลายๆจำเอา
เจ้ากินเป็นเดือนโลดอันนั้นน่ะ
จำน้ำจำน้ำ
เขียดใครไปหาบ่ตาทาเด้อ
หาไปหา
เออ
โทษ
เจ้าบ่ได้ซื้อเด้
โอ้ไม่ได้ซื้อเลย
เออ ระดับนี้บ่ได้ซื้อดอก
แม่นบอก
เขียดเฮ็ดน้ำมันนี่นะ
หาอย่างเดียว
หาอย่างเดียว
เพราะว่าสิมากาอยู่เมื่อคืนฝนมันแห้งโพด
ฮะ
ฝนแห้งเมื่อคืนนี่
บ่ เออได้ยินข่าวอยู่ว่าฝนตกอยู่วังเยี่ยม ฝนตกหนักเลยยาย
ตกแห้ง
ป้ารองไปตีโป่งที่บ่อหรือยังคะ
บ่อไหนคะ
บ่อนั้นค่ะ
โอ้ยบ่กล้าตีย่านมันคันเนาะ ระดับนี้บ่ลงได้น้ำคันเด้
ชุดนี้เหมาะเลยใช่ไหมชุดนี้นะกระโดดเลย
ต้องพา เขาเรียกว่าอะไรนะปฐมมาเลิกษ์ตรงสระนะคะ
โอ้ยไม่ได้ค่อยคัน ไม่ได้แล้ว สมัยก่อนแม่นอยู่ เดี๋ยวนี้คันแล้วนะ ตากแดดก็ไม่ค่อยได้ละ เดี๋ยวนี้
จะไปดูข้างดินถึงข้างหลังไหม เดี๋ยวเมย์พา
อันไหน
ดินมันถึงข้างหลังไปไหม จะได้เดินเล่น
ไม่เอา ไม่เอา โอ้ย ไม่กล้า สวัสดีค่ะ ไอ้เจ้าฮู้จักข่อยอยู่ฉันบ่ อ้าว ฮู้จักฮอดข่อยบาดนี่ งงหลาย บ่ได้ถ่ายดอก ข่อยบ่ถ่ายดอก ข่อยส่องเบิ่งเจ้าซื่อๆ
ถ้าค่อยมีอยู่บ้านนะ ค่อยเลยมีเสื้อแมส ถ้าค่อยอยู่นา
โอ้ บ่ อันนี้สวนเจ้าบ่ เออ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ป่ายางนี่บ่ โอ้ ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ค่ะ